สวัสดีค่ะ มาพบกับสุรดาชาแนลอีกแล้วนะคะ ง่ายๆแต่แซ่บแบบสุรดา Easy Simple but Yummy วันนี้นำเสนอเมนู ยำวุ้นเส้นพี่น้อง ยำวุ้นเส้น ซื้อเอาพี่น้องจ๋าเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ มีกุ้งตะมุตะมิสี่ห้าโตแล้วก็ หมึก อันนี้ฮอทดอกชีสเราใส่เองนะจ๊ะพี่น้อง มาจ้ะ มาลงมือกินกันเลยนะจ้าทุกคน ดูสิพี่น้อง อันนี้จะเป็นน้ำยงน้ำยำเขาให้มาพร้อมแล้วเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า สายเซเว่นคือเก่า แซ่บ แซ่บมากค่ะ โอเค มาลงมือกินกันเลยนะจ๊ะ ของเพิ่นก็สิมีผักมีหอม แต่แตงกวาสุรดา เอาใส่เอง แต่ว่าได้หลายอยู่เด้อพี่น้อง ได้เยอะมาก ฮอทดอกชีส เอาบะเขือมากินนำ เม็ดสีส้มแต่ยังไม่แก่ อร่อย จะมีหมูบดนำพี่น้อง หมูบด เครื่องหมูบดแล้วก็ หมึก กุ้งสี่ตัวพี่น้อง แต่ก็น่าพอซื้ออยู่พี่น้องจ้ะ นี่ หมึกก็สิมาตะเมาะตะแมะ กุ้งสิมาตะมุตะมิ <laughs> นี่ โซยเลยจ้ะ ที่จริงกินกับข้าวอร่อยมาก สุดายังบ่เอาข้าวมา เพราะว่า วันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยพี่น้อง หิวข้าว <laughs> เมสเซนเจอร์ก็เข้ารัวๆ แซ่บ อีซี่มากจ้ะ ซื้อเอา <laughs> หมึกดูสิ ตะมุตะมิ น้ำจิ้มเขาจะออกไปทางเปรี้ยวพี่น้อง ทางส้ม เดี๋ยวเอาข้าวนิดนึง แป๊บนึงค่ะ เป็นหยังคือบ่เอามาพร้อมบัดนี้ เพิ่งจะหุงข้าวสุกพี่น้อง วันนี้หุงข้าวกล้อง อร่อย ข้าวกล้อง ข้าวกล้อง ข้าวมันปู จักสิใส่หยังเนาะ ใส่กุ้ง ใส่ฮอทดอก อุ้ย <laughs> ใส่กุ้ง ใส่ฮอทดอก แล้วก็ใส่วุ้นเส้นนิดนึง เอา แป๊บหนึ่ง <laughs> แป๊บหนึ่ง จะได้กินไหมครับวันนี้ โอเค ลองใส่สิ ทุลักทุเลจักนิดนึงพี่น้องจ้า มันลื่น แซ่บ แซ่บเวอร์ ข้าวร้อน อย่าหล่น อย่าหล่น นี่ ใส่เข้าไปทุกอย่าง อย่างละนิด อย่างละหน่อย <laughs> แซ่บพี่น้องจ๋า ซื้อเซเว่น ทุกอย่างครบ เลิศมาก เราอยากใส่ฮอทดอกเราก็ใส่ไปพี่น้อง อร่อย แต่เขาให้มาไม่มีนะจ๊ะ อุ้ย ได้ไหม ขออภัยนะจ๊ะ อิ่มแล้วพี่น้อง บ่กินดอกเส้น กินแล้วแซวหนีพี่น้องจ๋า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมสุรดาชาแนลเด้อพี่น้องจ๋า มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ง่ายๆ แต่แซ่บแบบนี้ล่ะพี่น้องจ๋า ยำวุ้นเส้นเซเว่นอีเลฟเว่นพี่น้องจ๋า ขอบคุณหลายๆ เจอกันคลิปหน้าจ้าพี่น้องจ๋า Thank you for watching. Have a nice day. See you next clip video. Thank you, my friend. Be good. Take care. Bye bye.